โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล หรือคทช.เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของภาครัฐ การแก้ไขปัญหาการไร้ที่ดินทำกินของเกษตรกร และการรุกล้ำเขตป่าสงวน ปัญหาเขตที่ดินทับซ้อนและแนวเขตพื้นที่ป่าที่ไม่ชัดเจน และการเร่งรัดกระบวนการพิสูจน์สิทธิการถือครองที่ดินในเขตที่ดินของรัฐ โดยเป็นการจัดที่ดินลักษณะแปลงรวม ในรูปแบบสหกรณ์หรือรูปแบบอื่นที่เหมาะสม ไม่ให้กรรมสิทธิ์หรือรูปแบบในลักษณะอื่น ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คทช.กำหนด สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้ดำเนินโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเป็นธรรมในทุกมิติ โดยกระจายการถือครองที่ดินและการเข้าถึงทรัพยากร รวมทั้งตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินตามกฎหมายการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อคุ้มครองที่ดินเกษตรกรรม มีการส่งมอบพื้นที่คทช.ให้กับสปก.ใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัด เนื้อที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ไร่ ปัจจุบันคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินเห็นชอบพื้นที่ ห้าสิบหก แปลงใน สิบห้า จังหวัด ภายหลังจากการจัดที่ดิน สปก.และหน่วยงานบูรณาการ ได้จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ไปแล้ว สิบห้า สหกรณ์ หนึ่ง กลุ่มเกษตรกรใน สิบ จังหวัด ดังนี้ หนึ่ง สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำ จังหวัดอุทัยธานี สอง สหกรณ์การเกษตรบ้านดงกล้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ สาม สหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี สี่ สหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่ และสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ห้า สหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินหงเจริญ จังหวัดชุมพร หก สหกรณ์การเกษตรไทรทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ็ด สหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินปากช่อง และสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา แปด สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอโคกสูง สหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภออรัญประเทศ สหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอวัฒนานคร และสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เก้า สหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัด และสหกรณ์การเกษตรกระบี่น้อยพัฒนาจังหวัดกระบี่ สิบ กลุ่มเกษตรกรทำไร่นาสวนผสมปฏิรูปที่ดินสะพานไม้แก่นจังหวัดสงขลา ในด้านงานพัฒนาพื้นที่ สปก.ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาสาธารณูปโภคแบบบูรณาการหน่วยงานได้แก่ ถนน ไฟฟ้า แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และน้ำประปาในการอุปโภคบริโภค การส่งเสริมพัฒนาอาชีพเกษตรกรในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การใช้ระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสม โดยมีกรอบการดำเนินงาน หก ด้าน ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนฐานข้อมูลโซนนิ่ง สอง การพัฒนาแหล่งน้ำและการพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน สาม การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ สี่ การส่งเสริมการรวมกลุ่มหรือสหกรณ์เพื่อร่วมกันบริหารจัดการที่ดิน ห้า การสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุนในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร โดยกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และ หก การส่งเสริมและจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยส่งเสริมการเรียนรู้ด้านบัญชีครัวเรือนแก่เกษตรกร การจัดที่ดิน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การส่งเสริมการรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์ รวมไปถึงการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุน สิ่งเหล่านี้ สปก.มุ่งมั่นสร้างความเท่าเทียมในการดำรงชีวิตแก่เกษตรกร ซึ่งไม่เพียงแต่ในพื้นที่คทช.เท่านั้น ยังรวมถึงการพัฒนาพื้นที่ทั้งหมดในเขตปฏิรูปที่ดิน เรามุ่งหวังว่าจะสามารถตอบโจทย์เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกร ให้สามารถอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินตลอดไป